พี่แววรู้สึกดีใจนะคะ แล้วก็ภูมิใจในตัวเองค่ะ ไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ น้ำตาแห่งความดีใจ น้ำตาของความปลื้มปิติ น้ำตาแห่งความ มันยายออกมาไม่ได้เลยค่ะ มันมีความสุขมากๆ เพราะในชีวิตอะไม่คิดว่าตัวเองจะทำได้ขนาดนี้ แล้วไม่คิดว่าจะทำได้จริงๆค่ะ ตอนแรกอะตั้งเป้าจริงๆ ยอมรับว่าตั้งเป้าแค่1เหรียญทองในดาบที่ถนัดก็คือวันนี้ค่ะ แต่สุดท้ายมัน ถามตัวเองตอนนี้ค่ะทำได้ยังไงอะค่ะมัน
อะไรคือสิ่งที่ทำให้เราประสบความสำเร็จขนาดนี้พี่ว่าอะไรสำคัญที่สุด
ตัวเองค่ะ พี่อยู่กับตัวเอง พูดกับตัวเองก่อนจะขึ้นอ่ะ จะไม่บอกเลยฉันได้อยู่แล้ว ไม่พูดค่ะ พูดตัวเองว่าเธอคือตัวฉัน เธอต้องทำหน้าที่ของเธอ คืออะไร เธอซ้อมมายังไง เธอต้องเอาออกมาให้มันได้ตามที่เธอซ้อม
ในช่วงต้นเกมที่เราโดนนำไปในตอนนั้นรู้สึกยังไง
ไม่ค่ะ รู้สึกว่า ต้องหาวิธีแก้ค่ะ อย่างที่บอกทีมงานของฟันดาบดีค่ะ เรามีผู้ฝึกสอนที่ดี คือผู้ฝึกสอนจะคอยเตือนสติเราว่า เฮ้ย เราเล่นแบบนี้ไม่ได้แล้วนะ เราต้องหนีนะ เราก็จะมีสติ เหมือนเรา ผู้ฝึกสอนกับเราอ่ะต้องโคกัน เหมือนดาบสองดาบก็เหมือนกัน ดาบนี้เหมือนกัน เราต้องมีสติพร้อมกัน เราถึงรู้ว่า อ๋อ ฉันต้องดึงนะ บอกตัวเองแล้วว่าฉันต้องดึง และฉันสุดท้ายก็เล่นได้ค่ะ
การฝึกซ้อมเนี่ยการกีฬาแห่งประเทศไทยมีส่วนร่วมไหม
อ๋อ การฝึกซ้อมการกีฬาแห่งประเทศไทยอ่ะ อันดับหนึ่งเลยค่ะ กองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ การกีฬาแห่งประเทศไทย ก็ถือโอกาสนะคะ ก็ถือโอกาส ขอบคุณนะคะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจสำคัญที่สุด แรงเชียร์ที่ผ่านมานะคะ ที่เชียร์พวกเรานักกีฬาพาราลิมปิกทั้งหมด และก็ตัว สายสุนี แล้ว ทุกๆกำลังใจที่ผ่านมาสายสุนีเห็นหมดเลยนะคะ แต่ไม่สามารถที่จะตอบโต้ใน Facebook อะไรได้ เพราะว่าพยายามจะนิ่งแล้วก็อยู่กับตัวเองนะคะ ก็ ขอบคุณมากๆที่ส่งแรงเชียร์แล้วก็ส่งกำลังใจในเหรียญนี้ บอกว่าจะเอาเหรียญที่3ให้ได้นะสายสุนีก็เป็นกำลังใจแล้ว และที่สำคัญที่สุดขอบคุณการกีฬาแห่งประเทศไทยกองทุนพัฒนากีฬาแห่งชาติ สมาคมกีฬาคนพิการแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์ แล้วก็ คณะกรรมการพาราลิมปิกแห่งประเทศไทยนะคะ ขอบคุณเจ้านายคุณจุตินันท์พี่ลมภักดีที่อยู่บนฟ้าส่งจิตมาให้สายสุนีมีพลังนะคะ แล้วก็ขอบคุณสมาคมกีฬา ฟันดาบวีลแชร์ฟันดาบคนพิการไทย ขอบคุณทุกๆหน่วยงานที่สำคัญที่สุดขอบคุณบริษัทเดอะมอลล์กรุ๊ปจำกัดที่ จ้างแววทำงานและให้แวว มีทำหน้าที่ของแววจนประสบความสำเร็จนะคะ แล้วก็หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอื่นๆด้วยค่ะ แล้วก็สื่อมวลชนด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ
สำคัญมากๆเลยค่ะอยากให้พี่แววฝากเป็นแรงบันดาลใจให้กับผู้พิการทางบ้าน รู้สึกว่าตัวเองเป็นภาระอะไรเงี้ยอยากจะให้ความสร้างพลังแรงได้ยังไงได้บ้างคะ
ค่ะ อีกเรื่องหนึ่งขอบคุณครอบครัวค่ะ ครอบครัวสายสุนีเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่มากๆ คุณพ่อคุณแม่น้องสาว แล้วก็น้องเขย แล้วก็ญาติๆที่สำคัญที่สุดลูกสาวค่ะ น้องฤทัยค่ะ แล้วก็ โอ้พูดหลายอย่างขอบคุณมากๆเลยค่ะ
จะให้ฝากสร้างแรงบันดาลใจ
ก็พี่ขอเอา ประสบการณ์ชีวิตของพี่นะคะที่คิดว่าน้องๆหลายคนก็ลอง search Google ดูพิมพ์คำว่าสายสุนีย์ จ๊ะนะนะคะ ก็จะรู้ประวัติกว่าที่เส้นทางที่พี่แววจะมาประสบความสำเร็จในแมตช์นี้มันไม่ได้ง่ายเจออุปสรรคหลายอย่างตั้งแต่ชีวิตของพี่แววที่ประสบอุบัติเหตุแล้วก็พิการนะคะ หวังว่าตัวเองจะเป็นแรงบันดาลใจให้หลายๆคนที่รู้สึกท้อแท้ ไม่จำเป็นต้องเป็นคนพิการนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนปกติหรือใครก็ตามที่รู้สึกว่าตัวเองท้อแท้ ให้มองมาดูชีวิตแววนะคะ พิมพ์ Google ดูว่าชีวิตแววกว่าจะผ่านมาถึงจุดนี้คืออะไร ก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยนะคะ แววขอเป็นกำลังใจให้ทุกคนด้วยค่ะ